สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจของเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะ มื้อนี้ตื่นสายสาย มื้อนี้ว่าจะไปถวายกุฏินำเพิ่นเนาะค่ะ ซึ่งทาง FC ทางกรุงเทพฯ พระมหานครพู้นล่ะค่ะ เพิ่นมาถวายกุฏิที่เพิ่นสร้างไว้ ให้อันปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์หั่นล่ะค่ะ ค่ะ พอกุฏิเพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ได้มื้อมาถวายเนาะค่ะ มาถวายให้ปู่เพิ่นค่ะ แล้วก็มื้อนี้เซียนน้อยคือตื่นสายแท้ สิทันบ้านทันเมืองเพิ่นบ่น้อบ้านนี้ เพิ่นว่าสิมาถวายประมาณ 9 โมงค่ะ แต่เซียนน้อยก็ตื่นมา 8 โมงกว่า จักสิทันเพิ่นบ่ทันเพิ่นเนาะ ทันบ่ทันเดี๋ยวแอดก็สิพาลงไปคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็มื้อนี้เนาะค่ะ ทางแม่ครูน้องนดเพิ่นก็จะมาลำถวาย แล้วก็ขอโชคขอลาภต่องวดพร้อม ก็ซึ่งงวดวังหันเนาะค่ะ งวดวังหันเพิ่นถืกสามตัวตรงๆ ค่ะ รับเป็นหลายแสนเนาะค่ะ นั่นล่ะ แอดสิพาไปตามเพิ่น เพิ่นลำถวาย เพิ่นสิปล่อยตัวเลขบ่มื้อนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหางประทัดพร้อมเนาะค่ะ เปิดอันภูมิใหม่ของสมานร่วมใจนี่แหละค่ะ ก็คือหมอดูตาทิพย์ค่ะ มีหลายอันหลายอย่างเด้อค่ะ แล้วก็อาจารย์ไข่พร้อมก็จะมามื้อนี้ มาร่วมกัน เฮาก็จะไปเบิ่งตัวเลขของเพิ่นว่ามันตรงกันบ่ ทั้งสามอาจารย์นี่สิได้ตัวใดค่ะ เดี๋ยวแอดสิพา FC ไปตามแนวทางของงวดวันที่ 1 กุมภา 2566 2567 ค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ แอดเว้าผิดอยู่เรื่อยแหละค่ะ ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศของเพิ่น เดี๋ยวเด้อ สิส่องลงไปทางพุ้นสิเป็นจั่งใดค่ะ พุ้นล่ะค่ะ อยู่ทางพุ้นล่ะ สมานร่วมใจก็ได้ งวดว่างหันเพิ่นก็ถืกอยู่เด้อค่ะ ทางปู่เพิ่นก็ได้ เพิ่นให้ อันตอนเพิ่นมาตักบาตรตักหยังน่ะ เพิ่นก็บอกแม่ออกอยู่ ว่าเพิ่นได้ 97 ค่ะ 79 แต่ว่ามันก็มีหลายคนอยู่ เพิ่นก็ถืกนำปู่เพิ่นอยู่ดอก ถืกอยู่นำไทบ้านเฮานี่ล่ะ ถืกหลายคนอยู่ แต่มื้อนี้เลขสิตรงกันบ่ สามสำนักมาพ้อกันค่ะ เด็ดเด็ดมื้อนี้ เดี๋ยวแอดสิพาไปตามเพิ่นเนาะค่ะ เลี้ยวลงไปก็สิเห็นอยู่เด้ค่ะ เห็นพ่อคิมมิมนี่ล่ะ อยู่ไกลไกล มองไปก็จะเห็นเป็นกุฏเพิ่นขาวๆแล้วก็มีคนย่างอยู่นำหมู่นั่นน่ะเต็มอยู่ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีเด้เพิ่นมาถวาย FC เพิ่นทางกทมเพิ่นมาถวายกุฏแล้วก็มาถวายเก้าอี้แหมค่ะ ค่ะเอาเฮาสิลองลงไปเบิ่งว่าสิทันเพิ่นบ่มื้อนี้เพิ่นรำถวายพร้อมแล้วก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะไปค่ะ ลงไปพร้อมแอดเลยค่ะ ห่วยมาสากหมูตัวนี่พอดีได้ท่านเลขพอดีค่ะ พอดีเพิ่นจุดธูปได้ตัวใดเดี๋ยวแอดพาไปเบิ่งค่ะ
สังเกตพูดแปดแปดติดแปดไม่ได้หรอก
อันไหน
6006
โอ้ย
0660
มาตรงกับตัวนี้พอดบ่
ตัวใหญ่แท้
6006
ไปท่านบ่ท่านเพิ่น
เพิ่นได้มาจะใสนะครับ เดี๋ยวจังไหน
หลังจากแตกสามตัวบ่ค่ะ
นะครับ
688กับ60ค่ะ
8
ครับผมงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้61นะครับผม
สวยด้วยค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อตอนนี้เนี่ยเฮารุ่นเลขหางประทัดตลอดแต่ว่าในส่วนของอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันแล้วได้แล้วผู้มาบอกแล้วนะครับ ซึ่งที่บอกตัวใดเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ไปสัมภาษณ์ไปคุย เรื่องฝันของปูเนาะเพิ่นที่ฝันเฮ้อผู้เพิ่นมาบอกในลักษณะใดเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวเจ พาไปสัมภาษณ์ปูอีก ขั้นตอนหนึงครับผม
ยืนอยู่บ่เนาะผู้ถืออันนี้
ขาบ่ดีห่วย
โอ้
สั่นอยู่
ยผู้ถือหางประทัดรถที่ยืนล่มมันนี่
ผมหลังจากที่บวงสรวงเสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เพื่อนก็จุดประทัด
นี่ไงนี่ไง
ได้เลขหางประทัดมา
เออตรงตัว
ไปตรงกันกับเลขอันอาจารย์ไข่เพิ่นก็ได้เต็มมึงจึงอยู่ค่ะ
ค่ะโอ้ย ของอาจารย์ไข่มื้อนี้อาจารย์ไข่ก็มาเด้อค่ะ นิมนต์เพิ่นมาตรงกันเป๊ะเลยค่ะ0660ค่ะบู๊ยคือคักแท้
มึงจึงเลย
ขอยนึกว่าจะบ่ตรงปานนี้เนาะ
เอามาจั่งซี้แน่ค่ะ
เออจักคันนี้เอานี้ไปใช้ห้องบ่เห็น
จักผู้ยังยางนำผู้นึงก็แงกแข้งหนีอยู่เนาะ เต็มจอเมืองเกิ้งอันนี้ก็คือแนวทางของพระอาจารย์ไข่เนาะค่ะ มาตรงกันกับหางประทัด ที่เพิ่นถวายกุฏมื้อนี้นะคะ ค่ะ อ่ะบัดนี้
วันนี้อาจารย์ไข่ก็เดินทางมาคือกัน
ผู้น่ะว่าตบใหญ่นึกว่าจะที่นี่
อาจารย์ไข่ก็เดินทาง
อันนี้แม่ครูนงนุชนะคะ
ค่ะ
เพิ่นกะมาร่ำถวายมื้อนี้นะคะ
แต่งานอยู่
หลังจากเพิ่นแตกสามตัวงวดบางหันเนาะค่ะ
แม่นค่ะได้พากันฝันแต่งวดนี้ฝันแล้วค่ะ ฝันแล้วก็ได้991เนาะแอกค่ะได้ 91 ค่ะเดี๋ยวจะให้อันสัมภาษณ์อยู่ค่ะจักหน่อย
ได้ 91 ค่ะเอา
อาจจะให้สัมภาษณ์ทุกช่องอยู่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็สิแตกคือเก่าแล้วเนาะค่ะ
ค่ะมันแตกคือเก่าเนี่ยค่ะ
บอกสู่ฟังรถ
ค่ะ
12/2/67 นะครับผมเลขล่างตัวเดียว06กับ60นะครับผู้ใดสิไปสิครับคนจังไหนก็ว่ากันไปให้มาเบิ่งคลิปนี้คุ้มมากๆครับผมนะมาตรงกันครับตรงกันกับเลขหางประทัด
มันมาตรงกันพุ่นเนาะ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าบ่มีผู้ใดให้ดิ
นั่นล่ะ
ครับผม
ให้
โอ
ก้อนบวงสรวง้นี่ฟ้าเปิดมาเลยครับพี่น้องครับผมหลังจากที่บวงสรวงเสร็จสรรพเรียบร้อยฟ้าขึ้นมาแล้วครับผมเป็นคือยังฝนสิตกแปลว่าเพื่อนมาให้โชคให้ใช่แล้ว
แต่แปดหลายคน
ไปตรงกันกับเลขอาจารย์ไข่พอดีนะครับเลขอาจารย์ไข่มากก็ได้60นะครับ ที่เด็ดของมื้อนี้นะครับก็คือ เลขของปูที่อยู่สถานถ้ำสมานร่วมใจนี่นะครับผมซึ่ง งวดที่แล้วเพิ่นให้61เม็ดเดียวเดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิฝันอีหยังเพิ่นได้อีหยังเพิ่นบอกว่าฝันแล้วได้แล้วว่าซั่น สิได้ตัวไหนก็ไปลุ้นกันครับผมไปวันนี้เฮาก็ได้แต่เพิ่นกำลังยากอยู่เด้ล่ะเป็นจังไดเป็น จะได้นั่นง่ายบ่เดี๋ยวรอแขกเกลือเพิ่นบางๆก็นี่ก่อนเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เพิ่น
ครับผม
เนาะโอเคครับผม
เดี๋ยวสิกลับแล้วบ้าน
ครับบอกมัน
กลับบ่บัดนี้ กลับต้องให้มานอนที่
โอ้ย แต่อยู่คนเดียวพอแห้งนี่
ใจสิดูสิค่ะที่อย่างเมื่อวัด
อยู่น้อย
ครับครับครับ
ค่ะเราก็จะมาสรุปตัวเลขของ สามสำนักดังวันถวายกุฏิให้ อาจารย์สมโพธิหมอดูตาทิพย์ก็คือ สำนักสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมใหม่ค่ะสมานรวมใจค่ะ ของงวด ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567ค่ะ สำหรับเลขแม่ครู่เด้อค่ะเพิ่นให้คร่าวๆมาค่ะเพราะว่าแอดลงไปบ่ทันตอนเพิ่นล่ำเนาะ เพิ่นให้91ค่ะ ให้91เม็ดเดียวค่ะส่วนเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปก็ให้60กับ688ค่ะท่านผู้ชม เลขหางประทัด3ตัวก็มี688 2ตัวก็60ค่ะ บัดนี้ก็ของพระอาจารย์ไข่ค่ะของพระอาจารย์ไข่ เพิ่นก็ได้60 06ค่ะ อ้าว คือล่มแท้มื้อนี้มันเป็นจังไดปูมาบ่ ค่ะ สามสำนักปะทะกันเนาะค่ะ ตรงกันสองสำนักก็คือ เลขธูปกับเลขพระอาจารย์ไข่เนาะตัวเดียวกันค่ะ ตัวเดียวกันอันพระอาจารย์เพิ่นเขียนกลับให้เด้อค่ะ 6006ค่ะ นี่ล่ะตรงกันสองสำนักของแม่ครู่น้องนุชเพิ่นกะเด็ดคือกันเนาะค่ะ เด็ดเด็ดเพิ่นให้หางเดียวคูโลค่ะ แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิให้สัมภาษณ์อยู่แต่ตอนนี้เพิ่นอันติด FC อยู่แหมค่ะ เพิ่นอยากให้สัมภาษณ์อยู่คือกัน เดี๋ยวจังใดคลิปหน้าค่อยไปสัมภาษณ์แม่ครู่เนาะค่ะ เพิ่นสิมีตัวใดเพิ่มบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ